สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูล X ของ Roberta นะ มีคนขอเข้ามานะครับ ก็ที่จริงตอนแรกผมบอกไว้ว่าจะทำรถแมนติสก่อน แต่ว่า พอไป ดูงบที่เหลืออยู่ <laughs> ใช้ตังค์เยอะมาก ตังค์ไม่พอ ผมก็เลยข้ามมาทำโรเบอร์ต้าก่อน เพราะเป็นตัว4ดาวแล้วใช้ตังค์น้อยกว่านะครับ รถแมนติสก็เลย ขอเก็บไว้ก่อนละกันนะ มาดูกันที่โมดูล X ของตัวละครนี้นะครับ จะเพิ่มในส่วนของ Max HP แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ในตัว ไอตัวที่ใช้ summon ออกมาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1 จากเดิมนะครับ จะมี 3 มั้งถ้าจำไม่ผิดจะเพิ่มเป็น 4 แหละ แล้วก็ลด cost ในการ deploy ก็คือลงสนามใช้ cost น้อยลงนะครับสำหรับตัวที่ summon ออกมา มาดูกันที่การอัปเกรดนะครับ ก็เดิมที่เพิ่ม Defense ประมาณนึงจะอยู่ที่ 30-33% ขึ้นอยู่กับ Potential นะ ที่ Level 2 จะเพิ่มเป็น 39 และที่ Level 3 จะเพิ่มเป็น 43 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพิ่มแต่ Defense แล้วก็ Stat เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตรงไปตรงมานะครับสำหรับใครที่ใช้ Roberta เป็นหลัก อันนี้ก็น่าสนใจอยู่แล้ว ถ้าอยากได้ Defense เพิ่มนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ตัวละครนี้งั้นผมก็เก็บไว้ตามนี้แหละนะ มาดูที่การปลดล็อกนะครับ mission แรกให้เอา Roberta เนี่ยเรียก summon ออกมาให้ครบ 25 ครั้งนะครับ ก็เป็นแบบสะสมนะ ก็ไปเล่นด่านไหนก็ได้ แล้วก็ summon ไปเรื่อยๆนะครับให้ครบ 25 ครั้ง mission ที่ 2 ให้ลงด่าน 3-8 ทำให้ได้ 3 ดาวโดยที่ต้องลง Roberta แล้วก็ห้ามไม่ให้มีโอเปอเรเตอร์ตัวไหนตายในภารกิจนะครับ ก็ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการลงตัวละครนะครับ ลงได้กี่ตัวก็ได้นะ อันนี้ก็อาจจะง่ายขึ้นมาหน่อย แต่ด่าน 3-8 ก็ ก้ำกึ่งนะครับ เป็นด่านที่ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะติดกันเยอะ แล้วส่วนตัวผมเองไปลองลงแบบใช้ตัวละครไม่เกิน 4 ดาว ก็ มีความตึงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมลงยังไงครับ มาที่ด่าน 3-8 นะครับ ขออนุญาตเป็น practice ตามนี้เลยนะครับ ใช้ตัวเยอะมากสำหรับด่านนี้นะครับ เพื่อความชัวร์ด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันค่า cost มันไม่พอ deployment มันไม่พอ ผมก็เลย เอาตัวน้องธงมาช่วยนะครับ หลักๆคือคุณต้องมี snipe อย่างน้อย 2 ตัวแน่ๆ เพราะว่ามันมีโดรนบินนะครับ ด่านนี้
ドクター、
มาถึงผมลง
ムムたちの帰りを待っててね。
เบอร์เทิลก่อนเลย ตำแหน่งนี้ เล็งคอร์สนะครับ
うん、本気で行くよ。
จากนั้น
だ
caster ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็
これでよし。
snipe ตำแหน่งนี้ ผมลงตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะเดินมาทางเนี้ย แล้วจะลง Defender เป็นตัวสุดท้ายนะครับ
治療の準備を。
わ、本気でいくよ。位置についたよ。
ปึ๊บปึ๊บ
マイスターだって予約を取るんだよ。
ของตำแหน่งนะครับ
ウムの特製料理だよ。
มีเบอร์เทอร์ยืนตรงนี้ก็จะกันตัวรั่วได้ประมาณหนึ่งเสร็จแล้วลง caster
やっちゃおっか。
นี่นะครับช่วยยิง
みんな、
เล็งคอร์ดได้
こっち来て。
ไหนนะครับแล้วก็ต่อมา
みんな、お腹すいた。
เอา medic ลงนะ ตอนนี้ caster ฝั่งนี้พร้อมแล้วกดใช้ skill ได้เลยนะครับ
油断したらダメだよ。
เกียร์ ทีนี้ต้องระวังดีๆพอบอสมันครึ่งหลอดปุ๊บเนี่ยมันจะ
ウムの特製料理だよ。
buff ตัวเองนะมันจะตีแรงมาก ให้เอา summon ของ Roberta เข้ามาช่วยนะครับการซับ damage เนี่ย
狙って
ก็เน้นเนี่ยข้างล่างเลยแล้วกันนะครับ summon หายก็เรียกซ้ำนะครับ ก็ skill พร้อมก็กดต่อได้อีกฝั่งข้างบนก็กดได้นะ
これならどうかな。
caster ข้างบนนะครับ
ここだよ。
นี่ พอบอสตายลงแล้วก็มันก็จะ คลายความตึงเครียดลงได้นะ
元気出して。
พอบอสตายแล้วนะ แต่ก็คือถ้าเกิดเอาตัว5ดาว6ดาวมานี่ก็ น่าจะหมูเลยนะ อย่างเช่นตรง caster เนี่ย
ウムの特製料理だよ。
ข้างล่างนะครับถ้าเอา
行く。油断したらダメだよ。
เป็นน้องแกะเอยามานี่ก็คือ easy mode แน่นอนนะแป๊บเดียวบอสตายตัว แต่ก็นั่นแหละคือ มันเป็นโมดูลของ4ดาวด้วยแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำ
皆さんが無事であることが私にとって一番の励ましになります。
ให้ตัวละครมัน ง่ายหน่อยนะแบบหามาใช้งานง่ายหน่อยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ